สวัสดีค่ะวันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ เรามาอยู่ ในงานมหกรรมสุรินทร์รุ่งเรืองเมืองเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้เรามา ได้ชิมนะคะ ข้าวแต๋นนะคะเพื่อน
แต่น้ำแตงโมบุรีรัมย์ค่ะ
ข้าวแต๋นน้ำแตงโมบุรีรัมย์นะคะ น่าสนใจมากเลยค่ะเพื่อนๆ FC แล้วเราจะพาไปดูกันนะคะ มาดูมาชมกันเลยค่ะ นี่เรามาอยู่ที่หน้า ข้าวแต๋นเงินล้านภูเขาไฟนะคะเพื่อนในงาน
เขาไฟ
ของดีเกษตรอินทรีย์นะคะ มาดูมาชมกันได้เลยค่ะ น่าสนใจมากเลยนะคะเพื่อน FC เดี๋ยวให้ดูสินค้าร้านนี้ก็จะขายข้าวเกรียบแล้วก็ข้าวแต๋นนะคะเพื่อน เอานะคะนี่ค่ะน่าสนใจ
มากค่ะ ได้ 5 ดาวนะคะ5 ดาว
อ๋อข้าวแต๋น
ผ่านอย.แล้วนะคะ
ภูเขาไฟน้ำแตงโมนะคะ ระดับ5 ดาวเลยนะคะเพื่อน FC นะคะ เดี๋ยวมาถามดูกันหน้าพี่คะ น้องมาจากที่ไหนคะบุรีรัมย์ใช่ไหมคะ
ค่ะ มาจากบุรีรัมย์ค่ะ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ข้าวแต๋นเงินล้านค่ะชื่อพี่หนูนะ
ค่ะ
ของแม่พุทธ
แม่พุธหนูเอาเม็ดลงนิดหนึ่งก็ได้ลูก เม็ดลงนิดหนึ่งได้ไหม ค่ะโอเคนะคะเดี๋ยวแม่ จับกล้องก่อน โอเคนะคะ ทำข้าวแต๋นนี่ทำยังไงคะ
จ้ะ ทำผลิตเองทำเองอบเลยค่ะไม่ได้ตากแดดค่ะ
ค่ะอันนี้แล้วบอกวิธีทำข้าวแต๋นนะคะ
ต้องแช่น้ำแตงโมก่อนค่ะ
แตงโมบ้านเรานี่นะคะ
แล้วเราไปนึ่ง ใช่ค่ะ
คือเราปั้นก่อนใช่ไหมหรือยังไงวิธีทำ
แช่น้ำแตงโมก่อนเราไปแช่ค่ะ
เอาข้าวเหนียว
เอาไปแช่กับน้ำใช่เอาข้าวไปแช่กับน้ำแตงโม
คุณบอกวิธี ค่ะ
แล้วก็เอาไปนึ่งนึ่งแล้วอบ แล้วเอามาทอดค่ะแปรรูปเป็นแบบนี้ค่ะ
ก่อนที่จะแปรรูปนี้นึ่งก่อนใช่ไหมคะเรามาปั้น
ใช่นึ่ง ใช่ค่ะ เอาไปปั้นก่อนค่ะ ปั้นแล้วเอาไปนึ่งแล้วเอาไปอบ แล้วเอามาแปรรูปเป็นแบบนี้ค่ะ
เอาละค่ะแล้วก็ นึกว่าเอาน้ำแตงโมมาโรยอันนี้ก็ไม่รู้นะคะ
ไม่ค่ะ ค่ะไม่ใช่ค่ะ
แค่ก่อนใช่ไหมคะ ทำ ต้นทุนการผลิต แพงไหมคะช่วงนี้
ก็ช่วงนี้นะน้ำมันก็แพงอะไรก็แพงอาจจะแพงค่ะ
แต่ก็ยังขายอยู่35
ใช่ค่ะขายอยู่35เหมือนเดิมค่ะ
ค่ะแล้วก็3 หัวร้อยนะคะเพื่อน ก็น่ากินมากเลยนะคะวันนี้ ทำนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนคะการทำข้าวแต๋น
มาจากลูกค้าทุกคนค่ะไปที่ไหนเขาก็ช่วยอ่ะ
เป็น
ลูกค้าช่วยสนับสนุนทุกครั้งเลยค่ะ
ค่ะ
ข้าวแต๋นค่ะชิมดูก่อนได้นะคะ
อันนี้ มาเช่าแพงไหมคะหรือยังไงมาในงานนี้วันนี้
ใช่ค่ะ ออกบูธให้เขา
ออกบูธเป็นของ ออกบูธ อ๋อเป็นงานโอท็อปหรืออะไรนะคะวันนี้มากับอะไรคะลูกชิ้นยืนกิน อ๋อนะคะเพื่อนๆมาดูหน้าตาลูกชิ้นยืนกินกับขนมข้าวแต๋นนะคะเพื่อน อันนี้ดังมากนะคะลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ในตำนานนะคะ
ค่ะ
นะคะเพื่อนๆ เราเลยมีโอกาสได้มาสัมภาษณ์ร้าน ข้าวแต๋นแล้วก็ลูกชิ้นยืนกินนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราขอสัก5 นาทีนะคะดูบรรยากาศร้านน่ากินมากเลยนะคะเพื่อน ค่ะผลแกงข้าวแต๋นแล้ววิธีทำม้วนๆนี่ทำยังไงคะ
ก็มีพิมพ์ของเขาค่ะเป็นพิมพ์
เป็นพิมพ์ใช่ไหมคะ
ข้าวแตนค่ะ ชิมด้วยของเลยค่ะ
น้องขอให้ชิมมากเลยอร่อยมากเลยนะคะเราชิมดูแล้วอร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรา เพื่อน ดูหน้าตาข้าวแต๋นนะคะเพื่อนดู
ใหญ่
อันนี้ข้าวเกรียบนี้ทำเองด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะผลิตเองขายเองค่ะ
อันนี้ข้าวเกรียบก็ผลิตเองหมดเลยนะคะ แนะนำร้านหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ค่ะของร้านของแม่พุธ
ร้านของคุณน้อง
อยู่บ้านม่วงทะเล
บ้านม่วงทะเลนะคะ
ใช่ค่ะตำบลแคนดงอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์เองค่ะ
อยู่บ้านม่วงทะเลตำบลแคนดงอำเภอแคนดง
แคนดง
จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
บุรีรัมย์ค่ะ
ก็ได้ต้นตำรับข้าวแตนภูเขาไฟนะคะ ข้าวแตนน้ำแตงโมภูเขาไฟนะคะมีเบอร์โทรมีอย.นะคะ มีเบอร์โทรที่กล่องเลยนะคะเพื่อน
จาก5 ดาวค่ะ
ระดับ5 ดาวเลยนะคะเพื่อน FC ก็ อย่าลืมนะคะ แวะไป บุรีรัมย์ก็ไปซื้อข้าวแตนภูเขาไฟเงินล้านได้นะคะเพื่อน ก็มีการันตีอย.นะคะ รับรองคุณภาพอร่อยนะคะชิมแล้วนะคะ
ได้ค่ะ ขึ้นคอนค่ะ
เดี๋ยวเราจะขอถ่ายรูปไว้ เพื่อนๆ FC เราก็ได้พามาชม ข้าวแตนเงินล้านนะคะข้าวแตนภูเขาไฟเงินล้านนะคะ เสียงก็ดังมากนะเพื่อนๆ FC ก็อย่าลืมนะคะกด love กดไลค์เป็นกำลังใจ ให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ของเราด้วยนะคะ คลิปนี้เราก็จะขอจบลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ